สวัสดีครับ คลิปนี้ได้นำเอาพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายมาให้ชมกันนะครับ องค์นี้การตัดขอบทางด้านขวาเนี่ยค่อนข้างจะตัดชิดไปนิดนึงนะฮะก็เลยทำให้เห็นเส้นบังคับพิมพ์ ไม่ค่อยชัดเจน แต่ด้านบนนี้เราเห็นชัดเจนฮะส่วนด้านซ้ายก็พอมองเห็นนะครับ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ดูจาก ผิวพรรณนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาหนามากนะฮะ ตามใต้ฐาน นะฮะใต้หน้าตักใต้วงแขนตามซอกแขน และบริเวณตามขอบซุ้มนะฮะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จหลังกระดาน แม่เหล็กดูดติดแรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นองค์ที่พิเศษพอสมควรนะฮะ เนื่องจากมีการผสมเหล็กไหลเหล็กน้ำพีไว้เยอะนะครับ พุทธศิลป์ยุคปลายสังเกตได้จาก รูปทรงนะฮะ ตั้งแต่ท่านั่งนะฮะ เราจะเห็นการนั่งเห็นเส้นหน้าแข้งหรือพระชงเห็นรูปพระบาทชัดเจนนะครับ จากนั้นเราก็มาดูตรงฐานสิงห์นะฮะ ฐานสิงห์จะเล็กคม ถ้าเป็นยุคกลางฐานสิงห์จะใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็มาดูฐานล่างสุดนะฮะ จะมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาวซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับแล้วก็ฐานด้านขวานะฮะจะตัดเฉียงนะครับ องค์นี้มีเอกลักษณ์ของวัดระฆังก็คือมีการลงรัก นะฮะ เจอพระที่ลงรักนะฮะไม่ว่าจะเป็นรักชนิดใดชนิดหนึ่งนะฮะก็ถือว่าเป็น เอกลักษณ์ของวัดระฆังนะฮะซึ่ง คนโบราณท่านได้ คิดค้นขึ้นมาเพื่อถนอมเนื้อพระนะครับ ตรงขอบนะฮะก็มีรอยปริ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาตามร่องรอยที่ปริ และมีเส้นลักฝังด้วยนะฮะที่เราเห็นดำๆแบบนี้นะครับ ในด้านใน เราจะเห็นองค์พระผึ่งผายนะฮะเห็นเส้นชายจีวรเห็นการนั่งเห็นรูปพระบาทชัดเจนนะครับฐานสิงห์เล็กคมชัด ฐานล่างมีรอยยุบตัวนะฮะ พระพักเป็นผลมะตูมนะฮะพระเกศตรงนี้เราเห็นว่าเหมือนจะ พาดซุ้มออกไปนะครับ ส่วนอีกด้านก็เช่นเดียวกันนะฮะรอยปริรอยแยกมีร่องรอยของรักที่ฝังอยู่แล้วก็ปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซม งอกขึ้นมาปกคลุมนะครับ ด้านใน เราจะเห็นผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะเห็นพระกันอยู่ข้างเดียวตรงนี้นะครับ อุระนูนเด่นซอกแขนลึกวงแขนสวยนะฮะ การนั่งก็เห็นร่องรอยของพระบาทชัดเจนนะครับฐานสิงคมชัดฐานล่างมีการยุบตัวเป็นแนวยาว ก็งดงามมากนะฮะสำหรับพุทธศิลป์ของพระยุคปลาย รูปนี้แสดงให้เห็นว่ามีทองคำด้วยนะฮะ นอกนั้นก็มีดินแดงสีแดงอยู่ข้างในนะครับ เห็นจุดดำนะครับ เห็นร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมานะครับสีขาวแห้งๆแบบนี้นะครับ ดินกำแพงก้อนใหญ่ จุดสีเงินแวววาว เม็ดนี้เป็นเม็ดเหล็กนะครับตรงนี้ก็เป็นเหล็กเช่นเดียวกัน ตรงขอบนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีปูนที่งอกขึ้นมานะฮะ เส้นลักเดิมนะฮะฝังอยู่ใน รอยแตก ปูนงอกขึ้นมาเป็นแผ่นนะฮะสีขาวแบบนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ ในส่วนที่นูนสูงนะฮะเราจะเห็นผลึกแคนไซต์ เม็ดสองเม็ดที่เป็นเม็ดเหล็กนะฮะ เห็นจุดดำจุดแดง พอสมควรเหมือนกันนะฮะ ตรงนั้นเรายังเห็นจุดสีขาวของผงพุทธคุณ พื้นผิวนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาหนานะฮะ ตรงนี้เป็นเป็นดินสีเขียวๆนะครับตรงนี้เป็นเส้นลัก ตรงนี้เป็นเหล็กนะฮะตรงนี้ก็เป็นเหล็กแล้วก็ เป็นแผ่นปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นดินหรือเป็นอัญมณีสีเขียวนะครับ เส้นซุ้มนะฮะ ถ้าสีของปูนที่งอกขึ้นมาจางลงเราจะเห็นการม้วนตัว ของเส้นซุ้มชัดเจนนะครับ ฐานล่างสุด ลักที่ยังหลุดล่อนไม่หมด เม็ดเหล็กนะฮะสีเงินแวววาวแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ฐาน ล่างด้านขวานะฮะมีการตัดเฉียง ลักที่ยังลอกไม่หมด ปูนงอกขึ้นมาทับ ฐานสิงห์นะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงปูนก็งอกขึ้นมานะครับ เข่าขวาขององค์พระนะครับ ตรงนี้เป็นรูปพระบาท เข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ตรงแขนงดงามเป็นธรรมชาติ หน้าอกนะฮะซอกแขนลึกนะครับปูนงอกขึ้นมาหนา พระเกศทะลุซุ้มออกไป เส้นซุ้มมีเม็ดเหล็กตรงนี้เม็ดหนึ่งนะฮะ รอบๆพระเกศก็มีร่องรอยของลักที่ยังหลุดไม่หมด พระพักตร์นะครับมีเม็ดเหล็กนะครับเราเห็นพระกันอยู่ข้างเดียว รอบๆบริเวณพระพักตร์ก็มีปูนงอกขึ้นมาหนานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ด้วยกล้องกำลังขยายสูงแบบภาพเคลื่อนไหวนะครับ พระพักตร์องค์นี้ก็มีเอกลักษณ์นะฮะก็คือมีเม็ดเหล็กอยู่ตรงนี้หนึ่งเม็ดสองเม็ดนะฮะ จากนั้นก็ยังมีจุดสีขาวของผงพุทธคุณที่ซ่อนอยู่ข้างในเนื้อนะครับ รอบๆบริเวณก็ปูนงอกขึ้นมาหนา พระเกศนะฮะเรียวยาวขึ้นไปนะฮะข้างๆพระเกศก็มีรักเก่าที่ยังหลุดล่อนไม่หมดนะครับ พระเกศทะลุซุ้มออกไป ด้านนอกนะฮะ ก็มีปูนงอกขึ้นมานะฮะตามขอบ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ พื้นผิวนะฮะ เป็นตะปุ่มตะป่ำ มีสูงมีต่ำนะฮะ ในส่วนที่เป็นสีน้ำตาลใสแบบนี้ก็คือส่วนที่สูง ส่วนที่ขาวๆนะฮะซึ่งเกิดจากปูนงอกเนี่ยเป็นส่วนที่ต่ำนะครับ ปะปนไปด้วยเม็ดเม็ดเหล็กนะฮะ สีของปูนที่งอกนะฮะ ดูด้วยตาก็รู้ว่าเป็นสีที่แห้งสนิทนะครับ บ่งบอกถึงความเก่า ตรงนี้เป็นหน้าอกนะฮะเป็นหัวไหล่ เมื่อเราซูมเข้ามาเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อนะครับ ซอกแขนลึกนะฮะ ในส่วนที่ต่ำสุดก็ปูนงอกขึ้นมาหนานะครับ ในส่วนที่ลาดเอียงเราก็เห็นผิวที่เป็นตะปุ่มตะป่ำ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน การที่มีปูนงอกขึ้นมานี้นะฮะก็เป็นธรรมชาติของปูนเปลือกหอยนะครับ เมื่อเจอสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะฮะ ก็จะงอกขึ้นมาเยอะเป็นพิเศษ ยกตัวอย่างก็คือพวก หินย้อยตามถ้ำนะฮะ เจอน้ำเจอความชื้น ดังนั้นพระที่ เก็บต่างสถานที่กันนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของธรรมชาติก็ต่าง ก็จะต่างกันนะครับ พระแบบนี้เป็นพระที่เก็บ นะฮะ เก็บไว้ในหีบนะฮะสังเกตดูคราบไข่ของความสกปรกไม่มีนะฮะ บางคนไม่ชินตาก็อาจจะถือว่าเป็นพระที่ดูยากนะครับ เพราะส่วนมากที่เราจะพบเจอนะฮะ ที่เป็นพระที่ เก็บไม่ดีนะฮะ จะมีคราบไข่ของความเก่า มีสิ่งสกปรก มีฝุ่นละอองลงไปจับ นะฮะก็เลยทำให้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เม็ดนี้เป็นเม็ดสีเงินไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ ฐานด้านล่างด้านขวาจะตัดเฉียงนะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงเราเห็นปูนงอกชัดเจนนะครับ สีของรักนะฮะเป็นรักเก่านะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมวลสารก็เหมือนด้านหน้านะฮะโดยเฉพาะเม็ดเหล็กนะครับ แต่จะเพิ่มเติมด้วยจุดดำจุดแดงนะฮะ จุดดำก็คือ พวกเกสรดอกไม้ร้อยแปด ว่านร้อยแปด แล้วก็ พวกผงถ่านนะครับ ส่วนจุดแดงก็เช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าชิ้นโตก็เป็นดินกำแพงนะฮะ ชิ้นโตแบบนี้นะเป็นดินกำแพงนะครับ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์นะครับ น้ำยาหยดไปก็ไม่กระจายนะก็เป็นเม็ดดีนะครับ พออากาศก็เริ่มขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าโอเค เมื่อเราพิสูจน์แล้วเราต้องรีบเช็ดนะฮะ เพื่อป้องกันพระด่าง องค์นี้นะฮะก็ถือว่าเป็นพระที่ เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ แล้วก็เก็บค่อนข้างจะ ดีนะครับคือมี การเก็บในหีบนะครับ ฝุ่นละอองสิ่งสกปรกก็ไม่ค่อยจะลงไปเกาะนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ ตามขอบตามซุ้ม เราจะเห็นชัดเจนนะครับ ในส่วนที่ลาดเอียงต่างๆนะฮะเราจะเห็นร่องรอยของการงอกของปูนนะครับ ก็ถือว่าธรรมชาติดีนะครับ องค์นี้มีพระกันข้างเดียวนะฮะ พระเกศก็ทะลุซุ้มไปนะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ